ครับ สวัสดี เอฟ ซี ของบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ มื้อนี้บ่าวดินสิไปจกปลาหากล้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ ถามมาลุ้นนำบ่าวดินว่าสิได้บ่นะครับ ไปลุ้นนำกันครับกินหอยคิดถึงสุขุสุขคนครับผม ครับผมมาหอดหมองหอดบอลแล้วครับพี่น้อง ครับ บ่าวบอยครับ เริ่มลงจกแล้วครับคุณนานมันแล้วครับตัวนึง คุณคุณแม่แหล่คุณน้องฟางครับ คุณน้องแหล่โอ้ยน้องแม่แหล่น้องฟาง
อืม
นั่งเลย
น้องแหล่ พี่น้อง มืดครึมได้ครับมื้อนี้
อากาศก็ครึ้มครึ้ม
อากาศครึมครับ มาจกปลารากกล้วยครับผมพี่น้อง มามาลุ้นนำกันสิได้บ่ครับนั
สองตัว่
น
สองตัวพี่น้อง
สองโตครับสองโตมันมันครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่เข้ามาชมคลิปเป็นกำลังใจให้ ฮอยดินถิ่นอีสานนะครับบ่าวบอยคนชัย channel ครับสองช่องสองบ้านหลังน้อยๆครับตลอดจน ลูกหลานบ้านฮอยดินสุขุสุขคนนะครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับ คือวิถีชีวิตการหาอยากหากินของคนอีสานบ้านเฮาครับ จกปลาหากล้วยพี่น้องมั้ง ฮอนฮอนเบิ่งบ่าวบอย
อืมตัวนึง
อืม หนึ่งตัวครับ
อืม โอ้ยเห็นอยู่
ปุ่นไส้มันลดลงไปบ่
อยู่ทางเทิงผมบ่เย็นป่า
ปุ่นปล่อย มองเศร้าซักหลักปุ่น
อืม
โอ้ดุยดุย
หนึ่งตัว
ดุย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 
ทอดแซ่บครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกๆหม่องบอนเด้อครับพี่น้องทั้ง
เหนียวก็เอาก็นะ
ฝั่งลาวน้ำครับ นี่นี่ก็มาตกปลากล้วยครับเมื่อวานนี่ก็บ่ได้มาครับใส่ฝุ่นผักอยู่บ้าน เออครับ
ออกเนี่ยมัน
หอยทราย หอยทรายก็หลายมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง ทางเสียเหนือจังหลายแม่หอยทราย
อื
โว้ดุยดุยครับพี่น้อง
ม
ดุยดุย
มันก็ขึ้นเทิงคือกันตัว
พี่น้องมึงแล้วบอย
โอ้ยมาสักจับหยาบ
ถุงมือมันเมินมา คุณอ่ะเฮ้ย ตัวบักใหญ่พี่น้อง
เอาใส่ของอยู่นะ
ยังอ่ะ
นี่เอา
ฮะ
เหนียว
เนี่ย
เหี่ยวเผาบ่มื้อนี้ หมดเลย แสดงพ่อ
ดุยบ่ดุยบ่ บ่ดุยโอ้นั่นตัวนึง
เฮ้ยตัวนึงตัวนึง ใช่นั่นมัน
ไปพี่น้อง ฟางได้หยัง
เหนียว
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 กูถามถอดตัวโตจะตัวได้ตัว
ปลาได้จักตัวเหรอ
ได้แล้วโต
ที่ได้หม่องนี้เนาะแม่เนาะ
จะได้อยู่
จักแล้วบางคนก็ว่าน้ำมันลดมันลด
โอ้ได้ละ
อื้ออื้อ เต้นแล้วพี่น้องเต้นแล้ว นี่ครับ เก็บหอมรอมริบ ไปตัวนึงแล้วบ่ฟาง
โอ้ยจางได้ดอก
โอ้ย
เออนี่ก่อน
เนื้อ
นี่ เขาคือบ่ค่อยถือวะ
เป็นน้ำสวิงสามเหลี่ยมเจ้าเนาะบ่จัก <laughs> ไผละออกแบบสวิงให้น่ะคุณยาย
ฮอด
เฮ็ดเอาเองดิ
ฮอดอันอันอันย้ายหน่อยพุ่นแหล้ว
นี่มาสุคนเด้
แม่นบ่
อืมเป็นทีมงาน
อ๋อเขาต้องเฮ็ดมันเป็นเหลี่ยมแนวนั้นบ่
ยกดีตัวละ
แม่นบ่
ยามเอาปลาหนองดีเด้
อืม ออกแบบโดยเฉพาะ ออกแบบโดยเฉพาะ ดุยบ่เบาหน่อย
โอ้
นั่นได้หนึ่งตัว
ทอดแซ่บ
ทอดแซ่บแซ่บพี่น้องตัวน้อยก็แซ่บนี่ครับ
ๆหน่อยครับ มันบ่มีครับ หน่อยก็เอา
น้อยก็เอาเก็บไปเรื่อยๆ
ยิบใส่ยิบใส่พะนะว่าบ่ถูก
บ่เด้ เหนียวตัว
จักหน่อยก็ว่าหาปลากล้วยเด้อพี่น้องเอ้ยจักหน่อยก็ว่าหาหน่อไม้ <laughs> นั่นสองตัวครับ
สอง
ครับ
นั่นอยู่นี่ ใช่ป่ะ
ยกออกแล้วบ่ หนาวบ่ฟัง
หนาวมันมันบ่มีแดด
หนาวอยู่บ่ บ่
ตกไป
ดีแล้วล่ะมันจั่งบ่ผิว ไหม้
มันบ่มีแดด มันหนาว
เอ๊ะคือจั่งเห็นดิ่งดองๆอยู่ตัวหนึ่งแม่นอยู่บ่ บ่แม่น ได้บ่แม่
ตัวด้วย
ได้
โอ้
จับใดน่ะจับใดน่ะ
เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งหอยทรายแหน่พี่น้องโอ้ยหน่วยบักใหญ่
นี่บักหอยทรายพี่น้องบ่อต้นบ่อกวนนี่ครับบักหอยทราย
หนึ่ง
น้อย
อันบานก็
ก็เอาโหลดบอกออก
หน่วยใหญ่ ไอ้ตัวน้อยๆมื้อนั้นเอาไปทอดแซ่บแท้เดะแม่
ปลูกมันหน่อยจัง
แม่จะเอาอยู่บกของไส้
อืม น้องก็บ่เอาดอกน้องบ่เอา
ไหนบ่แม่
อื้ออื้อนี่ดิ
บ่
ไป
ตะไคร่น้ำ
อื้ออื้อ
ได้บ่ได้บ่
สองเอ้าตัวใหญ่ออกบ่
สองตัว ตัวใหญ่มันหลุดบ่
อืม
โอ้มันแล้วครับมันแล้วพี่น้อง เอามาลอยน้ำแบบนี้ เอามาลงนิดนึงก็ได้
ตัวใหญ่ออกเว้ยบ่แม่นอ้ายบ่ออกเด้
เป็นหยังบ่ได้
โอ้ มันบ่ได้ออก
เป็นหยังล่ะ
เอ้ามันหมดไส้
อืม
เอ้า นี่ดิ
เอาบ่ มึงว่ามันออกอ่ะ ครับผม
อือน่ะเห็นอีกแล้ว
โอ
โอ้ย
้ เอ่อหนึ่งตัวครับ โอ้
อือ
เออเออ
สอง
สองตัวพี่น้อง อ่าครับสองตัวครับ
ไป
ใส่ สองตัวพี่น้องครับ เริ่มหอดแนวใส่มาได้ยืมคุณยายแหล่ครับได้ยืมถัง เพิ่น ขี่รถมาหอดหมองบอนแล้วลืมหมอนเอาแนวใส่ป่ามาครับ เป็นจั่งใดฟ้า
อืม
มิดอยู่บ่
อืม
ใส่บ่
อืมกินคนเดียวก็ว่า
สองตัว
อ่าสองตัวครับ สองตัว
อ่ะตัวนึง
ลงไปบ่หอดน้ำเลย
อืมออกตัวสิ
น่าครับ จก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  โอ้หอยกาบนี่เป็นหน่วยใหญ่ๆ
อือ
โอ้
มันบ่ฝาก ตัวน้อย
นี่ก็น้อยคือกัน ตัวใหญ่เขาเจ้าเอาใส่หม้องนี้เบิดแล้วบ่จ๊ะ
เอาใส่ถุง
อืม
<laughs> ไอ้แฟงตาที่ตน
การยางบ่การยางหาเรา
จองคุ
<laughs> บ่บ่หยัง
<laughs> โอ้ยมุมนี่นะนี่โน่นทรายสำหยาบข้างบนนี่
อืออือสอ้งสาม
โอ โอ้ ดิ่งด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 งพี่น้อง
รุดรุดตัวหนึ่ง อะไรแค่สามตัว
ดีดดงดงเลย
โอ้ย โอ้ ตัวเดียวพี่น้อง
หากินกันไปครับ
นี่อยู่ค่ะ
พอได้ทอด
เดินตัวน้อย
ครับผม เป็นตะมีดุกดุยอยู่บ่บ่าวบอย
ตัวน้อยเนาะ
อืมโอ
อืม้ตัวนึงนึกว่าบ่ได้
หนึ่งตัวครับ
ไปก็ได้ป่ะ
เอ้า
รุดมา
โอ้ย ก้นสวิงขาดไปอีก
ตัวครับ
แม่จะไปหยังแม่
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวสองตัว
เวลาไปทอดนี่ กรอบดีแซ่บที่นั่งพี่น้อง ปลารากกล้วย
ตัวนี้ปล่อย ไปบด
จกปลากล้วยน้ำกันครับพี่น้องครับ หมดฤดูน้ำหลากนะครับ ทีมงาน บ่าวดินกะสิ ยกสะดุ้งคือเก่าล่ะครับพี่น้อง จักหน่อยเดือนห้าเดือนหกนี่ครับเมษาพฤษภานี่ก็หาเห็ดหาหน่อไม้หาหน่อไม้นางดินให้พี่น้องเบิ่งนะครับ กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อครับ หนึ่งตัวครับพี่น้องครับ
สองตัว
สองตัว หาหน่อไม้นี่แห้งม่วนเด้อพี่น้องครับจักหน่อยนี่เดือนห้าเดือนหกครับ
สองตัวครับ
หน่อไม้นางดินกำลังโผล่หน่อไม้ไฟไหม้โอ้ยม่วนบ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโจ หาหน่อไม้
เออ ลองหาหาใจ
มีบ่แม่
ทั้งคุณบ่มีหาด อ่าสองสอง
หนึ่งตัวสองตัว สองตัวพี่น้องนะ
อืม
นี่มาเบิด
จบนี่แถวนี้แม่ น่า แดดสิออกบ่มื้อนี่ ดุยบ่
ไม้มี
แถวนี้
ตัวนั้น
หนึ่งตัว
เออหนึ่งตัวครับ
อีกนิดหนึ่ง นั่นแหละ
ใส่ว่าบ่อย
แล้วแต่
อ่า เก็บทีละเล็กละน้อยแล้วก็ได้หลายเองนะครับพี่น้องผม ถ้าอยากได้กินก็เมื่อครับถ้าเมื่อยเราก็เมื่อ หนึ่งตัวครับ หอยเล็บม้าก็หลายหลายเนาะ หอยเล็บม้าหอยเล็บม้า บ้านบ่าวก่อนเพิ่นเอาไป
สามตัว
ออม ไป ออมหอยมื้อนั้นอีแม่เพิ่นออมแต่แซ่บคัก บ่าวดินสิเก็บไปออม
สามตัว
น่าพี่น้อง
มันก็เพิ่มกินเด้งๆ สามตัวด้วยนี่ ครับ
สามตัวครับพี่น้อง บาดใหญ่มันก็ได้ตัวใหญ่ครับได้ตัวน้อยก็เอา เอาเบิดทุกไซส์
หากินยากครับผมพี่น้องตัวหน่อยก็เอาชั่วโมงนี้
สามปีย้อนคืนไปครับบ่าวดินบ่าวบอยมามีตัวใหญ่เด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็หากันหลายครับ ทุกๆปีบ่คือกันเด้ครับพี่น้อง ทุกๆปีก็ ต่างกัน เป็นจั่งใดแม่
โอ้ยบ่ค่อยถือค่อยนั่น
อือ จกปลากล้วยปลาข้างบนนี่นะครับเป็นป่าหน่อไม้ทั้งเบิดนะครับนี่ข้างบนสองฝั่งห้วยนี่ครับ เป็นป่าหน่อไม้ทั้งเบิดเลยพี่พี่น้อง ฮอดฤดูหาหน่อไม้หาเห็ดบ่าวดินบ่าวบอยก็สิมาแถวนี้ล่ะครับ เบิ่งนี่แต่เสียดายหาดทรายข้างบนนี่เอาแต่เอาแต่นี่ก็บ่เหี่ยวเบิดเดะนี่
มาหาบ่ได้
หาดบักใหญ่นี่
หนึ่งตัว
น้ำมันหนีก่อน
แหน่อีเมียอยู่หันบ่ได้ไอ้ปอย
<laughs>
น้อโพดอีหลีเด้
เอ้าหลุดซ้ำ
เดี๋ยวเราก็ยังจับเอาอยู่นี่สองตัวสามตัวมันหันหลังใส่เฮา มันหันหลังใส่เฮา
บ่ปากเนาะผู้ใดก็ได้ เงียบเงียบเงียบมิดมิด
เพิ่นเดินกับเซย
ตัวสามตัว
เออ
น่าได้อีกเหรอ หันหลังใส่พร้อม ยันน้องเห็นนะ
มันสนอ
โอ้ทรายหยาบเป็นตามีแท้สิมีบ่หม้องนี้ นั่นหนึ่งตัวครับพี่น้อง
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
หนึ่งตัวครับ ครับหนึ่งตัวครับพี่น้องครับ แถวนี้มันเย็นปลากล้วยแต่ ที่เขามาจกทางแรกก็แม่เนาะหลายครับ
ฮะ ฮะ
โอ้สามสี่โอ้
โอ้ย
ยพี่น้องเว้ย
ห้า ห้าตัวไอ้
บาทนี่หมานหมาน
ห้าห้า
เห็นดงเด้งดงเด้งพี่น้องครับโอ้โหโอ้
ห้าตัวห้าตัว
ตอนซ่อนครับพี่น้องครับ
พี่น้อง สี่ห้าตัวห้าตัวอ้ยู่เด้อพอตัวหนึ่ง
โอ ใส่บาบอยใส่
ห้าตัวด้วยพี่น้อง
ครับผม จุกแม่จุกจุก อ่าครับ ใส่คุ คุถัง
ตัวนึงมันออกมาทั้ง หัวเข้าก่อนนี่นะ
ถังมันก็คุขี้ซี่เด้ครับคุโบราณบ้านเฮาพี่น้อง สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮาใส่หาบน้ำเด้ครับ เห็นหางเห็นหาง
เห็นบ่ล่ะ
เห็นหาง
เป็นทางเสร็จละโอ้นี่
โอ้เห็นนั่นๆเด้อตกงามอยู่ตกงามอยู่
ตกหลักหนาไม่ใช่
จุกจุกจุกไง
จุกเรจุกเร
โอ้ย ตูปลา
หมอนไผ่หมอนมัน
โอ้ย ตูปลา
มีไผกินกัน
ตูปลา เอออันนี้คือคือตูปลา
ไส้มันเย็นเนาะ
ใช่ละแม่โอ้เด้อ
โอ้ ใส่ใส่ใส่ โอ้ยดุมดุย
หลุดออกแล้วเราปล่อยไป
มันสิรุดออกนั่นน่ะ เอามาเป็นเลย
<laughs> หลุดออกก่อนบ่ได้สับเลย
หลุดออกปล่อยพร้อม
ตอนทำมาจกกับอาจารย์ตึงตอนนั้นเนาะกับแม่มาโอ้ย บาทได้กัน
ตอนซ่อนได้สมัยก็ดี
ฮะ
สมัยก็ถือว่าเราจะซ่อน
แม่นบาทได้กระมวนว่าสันเอาขึ้น แต่ละรอบ ได้บ่บ่
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่แยม คุณนาวคุณแน่คุณลอยใส่เสือ
นี่มันอยู่แถวนี่ล่ะแม่จกเอารอบๆแถวนี้บ่หนีเบิดดอกฮอนบาบอยฮอนฮอน
จกไหลกับเมื่อยพี่น้อง บ่ถือ มันไม่เลยอะ
โอ้ยอ้าว แดดแต่เพิ่น
โอ้ย นั่นหนึ่งตัว
อืมหนึ่งตัว
ครับหนึ่งตัวครับ จกมวนๆน้ำกันครับพี่น้อง
ไม่ใช่
โอ้ได้อีกแล้วบ่สามตัวโอ้คนมาปากสามตัวแบบมาซิมกัน
โอ้
ก็เห็นแวบๆอยู่
ไอความเป็นอีสานนะครับบ้านเฮาก็ยังคงอยู่จนฮอดซุมื้อพี่น้อง
อะ
วิถีชีวิตการหากินการดำรงชีวิตของคนบ้านเฮา
โอ้ยสามตัว
ฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ
มันแมนอยู่บ่สามตัวเขายังจับโดนแท้
ฮอดฤดูหาปลาน้ำหลากก็ลงหาปลาครับฮอดฤดูหาหน่อไม้หาเห็ดก็หาเห็ดครับหากินตามฤดูกาลนะครับ
โอ้ยตก
สามตัว
อืม
น้ำพอ
สามตัวพี่น้องสามตัว
บ่ได้หาแต่อย่างเดียวพี่น้อง
สี่ตัวพี่น้อง
โอ
ดูดอกมัน
้
สี่ตัวครับ
หากินตามฤดูกาลน่านมื้อโตงามๆครับ
ชุบแป้งทอดครับผม
สูบแป้งใส่หลายๆเอาพี่น้อง
มันตัวนี้แล้วแม่เนาะ
โอบเอา <laughs> อืม
มันกินมันน้ำเพชรถึงโอ้ยโอ้ยแม่ ค่ะเราเป็นน้องใส่เลย จะขาน มันตัวหน่อย
คิดฮอดแม่ใหญ่มะพ่อใหญ่ตึงเด้มาจกปลารากกล้วยยามนี่ เพิ่นบ่อยากคิดอยากมาบ่
แล้วคิดว่าเราไปถึง
โอ
โอ้
้
สองตัวครับ สองตัวครับพี่น้อง อ่า สองตัวมันหมานครับพี่น้องครับ
มันก็ยังมีก็อันมือเขาไปจกมือนั้นอยู่เด้เนาะฟังเนาะ
แม่นอยู่
แม่น นี่สวยตัว ยังบอก
ว้าว้
โอ สามตัวพี่น้องครับ
สามตัว
อ่าครับ
เงียวเอาปะ
ปล่อยซะ
เงียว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 
พุ่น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 
ว้าวไม่แหละ
ตัวเดียว
อย่าเพิ่งหนีจากโน่นแถวนี้เด้มื่นก็เอาอยู่นี่เด้นี่
แม่น
โอ้ย
นี่มันลบไปลบมานี่มันตีนเท่านี้
มันหนี มันบอกเงียบไปบนน้องห้าง
อืมสองสอง
หนึ่งตัวสองบ่
สองตัว
ครับ
สองตัวครับ โอ้
มาจกปลารากกล้วยน้ำกันเด้อครับเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกๆหม่องบอนนะครับ พี่น้องทาง YouTube น้ำพี่น้องทางบ้านน้ำเด้ออีพ่ออีแม่นะครับที่เขามาเบิง นะครับ
โอ้
ว้าวสามตัวพี่น้อง
สามตัว
ลาบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวบอยคนชัย channel พร้อมลูกหลานบ้านฮอยดินเบิดสุขุสุคนนะครับ ขอบคุณจากใจนะครับ พี่น้องเขามาเยี่ยมชม
สามตัวสามตัว
เบิ่งหน่อยเบิ่งหลายก็ ดีใจเบิดแต่ว่าพี่น้องเขามาให้กำลังใจก็ เสียสละเวลาพี่น้องเขามาเยี่ยมชมช่องน้อยๆบ้านหลังน้อยๆของ
ก็หาบ่เห็นอีหลีเด้อ ฮะ หาปลาบ่เห็นอีหลีเด้อ
บ่าวดินบ่าวบอย ก็ขอบคุณจากใจจริงครับ
ครับ
เอาดินสิ ตั้งใจเฮ็ดคลิปนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ วิถีชีวิตหากินแบบธรรมชาติ
โอ้
นั่น เอาอีแม่ขวดไปจังไดคือบ่เห็น
แม่บ่ต้องอิจฉาข้อยดอกข้อยจกอันผู้เดียวแม่โอ้เนี่ยเหียจ้อย
เยอะว่ะ ที่จกมาหากล้วยกองก้นกูสูดอยู่
เพิ่นเห็นอยู่เด้
มึงอย่างยังบาดมันกูกูถามเบิ่งเลย ที่สั่งว่าอายคนเห็น
หุ่นโอ้สองตัว
โอ้สองตัว
เอาใบใหม่
เนี่ย มาลงบอกภาษาถีบซะเด้อ
ไปหาบาเขา ก็ได้หัวน้ำข้นอ้วนนั่นแหละ
นี่เห็นน่ะเห็นน่ะ โอ้ หนึ่งตัวพี่น้องครับ ใส่มาไว้ใส่ นี่
นี่ว่าแม่ ผมเป็นคนมันมันจะทั้งโขกนี่ ผมเป็นทั้งโขก
มันหมุนอยู่ของโขกของบ่จัก
มันมีทั้งเทิงบ่ปาม
Yeah.
เดี๋ยว
เหมือน
นี่อยู่แถวตีนเฮานี่
มามาพูดได้จกเป็นอ่างใหม่
หนึ่งตัว
แต่ตอนมันสิรุด
ผุนแม่เฮาก็ลงไปข้างล่างผุนมึง
มันต้องยังสุดเลยนะ
ไปก็ยังไปอย่างก็เอาเงี้ย
ไปผุนฮอดบัดสิคุณยังยังลงมา
บ่เด้อ
โอ
โอ้
้
สามตัว
สามตัว
ผมจะต้องโขก มันมันโขกเนาะ
สามตัวพี่น้องมึง สามตัวครับ อ่า นั่นเดี๋ยวจุกแม่จุก
อยู่ทั้งเทิงอยู่แต่ในป่า
ขึ้นฮอดยามมาหาหน่อไม้ฝากนี่ข้างบนนี่ม่วนม่วนนี่
หาเห็ด
นั่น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 
เห็ดเพิงเห็ดผ้ามก็อยู่
เออ มาหาน้ำอ้ายที่ปีนี่เฮ็ดเบิ่งท่าม
มาบ่ฟัง
ม่วนม่วนเด้
ฮะ
ม่วน
เศร้าตายบ่
หาเห็ดเพิง
มันม่วนเด้
แต่ว่าท่านหมูเพิ่น
ปาดบักให้พี่น้องเบิ่งแน่หน่วยน่ะ พูดเราบักหอยกาบพี่น้องหน่วยบักใหญ่เลย
ครับ เอา
กินได้เด้อครับแต่ว่า
เอาอันอันอันนั้นไปเจาะฝนฝนนี่ออกแล้วก็ไปฝานบักฮุงอืมฝานบักฮุงจวด
ปานหมูโฮงดีดี
อันนี้บ่
จวดจวด
แม่น
อ๋อ
ย่ำย่ำแล้วก็ฝานถากถากไปเลย ดีดี แต่โบราณเราเอาไปเอาไปอันนั้น
พากันเฮ็ดเบิ่งหรือบ่บุญ
เฮ็ดแล้ว
โอ้ยเฮ็ดใส่จน อันนี้แม่
กาบกาบยิ่งพวกกาบยิ่งไงจับฝานพวดพวด
เราเอาไปถูหินฝนฟ้าให้มันสอดซะก่อนเราก็จั่งเอาไปขมเข้าคม
มันเข่าได้แม่ บ่หอยมันเข่า
ผานซวกซวกเส้นบักยาวหนึ่ง
แวบแวบเอาไปซะละ
ปาดหน่วยน่ะแฮง
บ่แม่นมา
<laughs>
แวบๆเป็นวะ
เบิ่งน้องฟ้าครับ แต่สีผมก็กินขาดแล้วพี่น้อง
แวบๆเพิ่นว่า
แม่เสียป้าหอย
ขอบคุณกำลังใจครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องทางฝั่งลาว พี่น้องทางต่างประเทศทางต่างแดนเด้อนะครับ ตลอดจนพี่น้องผู้ที่ไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่ทางต่างแดนบ่าวดินนะครับ ฮอยดินถิ่นอีสานขอเป็นกำลังใจให้ ขอเอาวิถีชีวิตแบบนี้นะครับ ส่งไปฮอดไปถึงนะครับ ผู้ที่ ห่างไกลบ้านไกลเมืองนะครับ ไปสู่การสู่งานสู่เวียกสู่งานอยู่ทางต่างแดน ให้มีกำลังใจสู้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ได้ตัวใหญ่ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้สองตัวสองตัว
<laughs> แม่นอยู่บ่
แมน
ปิดคลิปมาคือสิหมานแต่น้อบัดทีนี้ <laughs> ปลาย่านกล้องบ่
สองตัวครับ
ขอบคุณครับ ครับผม สรุปผลงานมื้อนี้ครับ โอ้ย นะครับ ปลาหักปลาหักกล้วยครับ พี่น้องเพิ่นไปจกก่อนครับ ไปหมองไปจุดเดียวครับมื้อนี้ นี่ครับ ตัวแบบงามเลยพี่น้องผมนี่ เบิ่งครับ ตัวบักงามเลยครับพี่น้อง ได้ เขาอูอยู่ครับผม นะครับ อ่าตัวงามเลยพี่น้องครับ ปลารากกล้วยปลารากกล้วยครับ โอ้บ่ทันตายนะครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง ปลาหากกล้วยตัวงามๆหมกอูปิ้งสุดยอดเลยครับพี่น้องผม นี่ครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณแห้งเอิกแห้งใจครับ พี่น้องดีๆมีแห้งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับมื้อนี้ได้พอกินอยู่ครับผม สวัสดีครับ